สวัสดีครับพี่น้อง ผมขอเชิญพี่น้องฟังคำพยานชีวิตอันนี้นะครับ พระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อแปด บอกว่าขอเชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐ และคนที่ลี้ภัยในพระองค์ก็มีพระพรหรือเป็นสุข ผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้ฟังข่าวประเสริฐว่าพระเจ้าทำการยิ่งใหญ่การอัศจรรย์อย่างไร เชิญฟังคำพยานนะครับ ขอบพระคุณมากที่ใช้เวลาในคำพยานนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิญญามาศคูเมืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ ปัจจุบันนะคะแอนอยู่ที่คริสตจักรสายธารพระพรนะคะ แอนมาเริ่มเชื่อพระเจ้าได้ประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ วันนี้แอนก็มีคำพยานนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับพระเจ้ารักษาโรคของแอนนะคะ อยากจะมาหนุนใจถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ก่อนที่แอนจะมารู้จักกับพระเจ้านะคะ แอนก็ได้มีโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็จิตใจค่อนข้างมากเลยค่ะ แอนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เป็น bipolar นะคะ เป็นมาระยะเวลาประมาณ สิบ กว่าปีนะคะ รับประทานยาประมาณ สิบสอง เม็ดต่อคืนนะคะ เพื่อที่จะให้แอนนอนหลับได้นะคะ มันส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของแอนเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็แอนก็จะมี โรคประจำตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเลือดตกนะคะ ก็คือประจำเดือนนะคะ มาตลอดทั้งเดือนนะคะ มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ที่แอนได้ทำการรักษามานะคะ แอนรักษากับ แพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์แผนจีน แพทย์แผนปัจจุบันนะคะ แอนรักษาทุกวิถีทางเลยนะคะ ก็ไม่หายนะคะ ซึ่งแอนก็สูญเสียทั้ง เวลาเงินแล้วก็โอกาสต่างๆในชีวิตของแอนนะคะ จนมาวันหนึ่งนะคะ แอนก็ นึกถึงพระเยซูคริสต์นะคะ นึกถึงเรื่องราวที่แอนเคยได้ยินมาเมื่อตอนเด็กๆนะคะ ที่พระองค์ได้ทำเพื่อทุกคนนะคะ แอนก็เลยอยากที่จะรู้จักกับพระองค์ แอนก็ หาข้อมูลนะคะว่าคริสตจักรไหนที่อยู่ใกล้บ้านแอนนะคะ จนแอนได้มาเจอกับคริสตจักรสายธารพระพร แอนก็ได้ตัดสินใจนะคะ มาที่คริสตจักรสายธารพระพรนะคะ แอนก็ได้มาเจอกับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็ได้ บอกแอนว่าทุกความเจ็บป่วยนะคะ เกิดจากความบาปนะคะ และความบาปของเรานะคะ พระเยซูคริสต์นะคะ ได้ตายเพื่อไถ่บาปให้เราแล้วนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงได้สอนแอนอธิษฐานนะคะ หลังจากที่แอนอธิษฐานแล้วนะคะตั้งแต่วันแรกที่แอนไปโบสถ์ กลับมาคืนนั้นแอนก็สามารถที่จะนอนหลับได้เองนะคะแอนสองทุ่มแอนก็ง่วงนอนแล้วอะค่ะซึ่งก็อัศจรรย์มากที่แอนไม่ต้องทานยานะคะแอนสามารถนอนหลับ ตื่นเช้าได้แล้วสดใสด้วยนะคะสามารถ ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนคนปกติเลยอะค่ะซึ่งก่อนหน้านี้แอนไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะกว่าแอนจะได้นอนก็ตีสี่ตีห้าหรือไม่ก็สว่างไปเลยตื่นอีกทีนึงก็เย็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือชีวิตประจำวันของแอนนะคะก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้า ทรงรักษาแอนนะคะนะคะในในในเรื่องซึมเศร้านะคะแล้วก็ในเรื่องโรค bipolar อีกนะคะซึ่งแอนเนี่ยค่อนข้างแบบ อารมณ์รุนแรงนะคะโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะ ส่งผลกระทบกับครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างของแอนเป็นอย่างมากเลยอะค่ะ แต่ว่าแอนก็ดีขึ้นได้ นิสัยแอนเปลี่ยนไป คือทุกอย่างในชีวิตแอนคือเปลี่ยนไปหมดเลยอะค่ะพระเจ้าทรงรักษานะคะแล้วก็โรคเลือดตกของแอนนะคะที่เป็นมาตลอดยี่สิบกว่าปีนะคะ พระเจ้าก็ ทรงค่อยๆรักษาแอนเรื่อยๆนะคะจนปัจจุบันนี้ค่ะ เลือดของแอนก็มาเป็นปกติแล้วนะคะ มาห้าวันเจ็ดวันก็คือหยุดแล้วหายเลยอะค่ะแล้วก็ไม่มีความเจ็บท้องอีกเลยนะคะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ ถ้าวันนี้พระเจ้าช่วยแอนได้นะคะแอนเชื่ออย่างสุดใจเลยค่ะว่าพระเจ้าก็ช่วยทุกคนได้เช่นกันนะคะทุกภาระปัญหานะคะที่ทุกคนเผชิญอยู่นะคะพระเยซูคริสต์นะคะจะ ช่วยทุกคนได้นะคะวันนี้แอนก็อยากจะหนุนใจนะคะสำหรับท่านที่ยัง ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์นะคะอยากให้ลองเปิดใจรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากชวนพี่น้องให้มาเป็นบุตรของพระเจ้าโดยกลับใจจากความบาปยอมรับว่าฉันเป็นคนบาปและมีพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าสำแดงความเป็นพระเจ้าของพระองค์โดยส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระเยซูเกิดจากหญิงพรหมจารีพระองค์ทำการอัศจรรย์ชุบคนตายให้เป็นขึ้นมาพระองค์ทรงรักษาคนขับผีออกห้ามพายุห้ามคลื่นในทะเล และพระองค์ประกาศว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สามพิสูจน์ให้เรารู้ว่าพระเยซูไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อสิบหกบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะมีชีวิตนิรันดร์มีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ชีวิตที่เต็มไปด้วยชัยชนะในโลกนี้ขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพี่น้องกลับใจจากความบาปอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอกลับคืนดี กับพระองค์ ลูกขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ของลูก ลูกกลับใจจากความบาป ประกาศด้วยปาก และเชื่อด้วยใจ ว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระเยซู ไปถึงวันสุดท้าย ขอพระเจ้าปกป้องนำทางอวยพร ประทานสิ่งดี ให้แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เชื่อว่าพี่น้องจะได้พบโบสถ์ที่ดีมีผู้เลี้ยงที่ดีมีพี่น้องคริสเตียนที่จริงใจรักพระเจ้าและพาพี่น้องไปสู่เส้นทางของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วเราพบกันในคำสอนหรือในคำพยานอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ